สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะมาครับผมวิดีโอนี้ก็อยู่กับเกม Construction simulator สามกันอีกเช่นเคยครับผม มาครับผมวิดีโอนี้ก็อยู่กับหน้างานบ่อดินนะครับท่านผู้ชม บ่อดินที่ผมแจกไปเมื่อคลิปที่แล้วนั่นแหละอ่า มาครับผมเดี๋ยวเรามา เปิดลงชั้นสองกันเลยครับผม เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเปิดลงชั้นสองเลยนะชั้นสองเลยนะครับ นี่ครับผม เราก็ค่อยๆเปิดทำทางนะ แป๊บนึงนะไม่ใช่ทำทางสิ เดี๋ยวผม เอาดิน ใส่ขอบบอยสักนิดก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะเอาลงอีกนะ นี่ครับผม ผมจะพยายามเอาดินใส่ขอบบอลพอดีว่าตรงนี้มันเว้าเกินไปเนาะ นะครับถ้ามีเสียงรบกวนอะไรยังไงก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะ นี่ โอเค เจาะลงไปเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ คือผมจะเจาะลงไปเลยนะ นี่แล้วก็วางดินใส่ไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเราวางดินใส่เรื่อยๆเลยนะครับผมนะ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับผม ปึ๊บ โยนดินไปตรงนู้นครับผม นี่ โอเค ทีนี้เราก็จะตักดินใส่ดำครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมตักดินใส่ดำเลยนะนี่ อ๋อ โอ้รถดำก็จอดไกลเกินครับเดี๋ยวถอยรถดำมา เต็มลำเลยนะครับท่านผู้ชม ถอยมาครับผมถอยมาถอยมาแล้วพี่โอเค เดี๋ยวแบบบางทีก็อาจจะรถพ่วงเข้ามาอยู่นะครับท่านผู้ชมนะ เฮ้ยทำไมผมขับรถไม่ค่อยนี่วะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับท่านผู้ชมก็ฝากหน่อยนะครับผมนะ นี่ครับผมลุยงานตอนกลางคืนนะครับผมนะ ลุยงานกันตอนกลางคืนครับผม ไม่รู้ว่าแมปนี้จะเสร็จตอนไหนนะผมนะ เราก็ต้องดูกันอีกนะผมนะ นี่ครับเราก็ตักขายไปแบบนี้แหละท่านผู้ชม ตักขายอ่ะคือแบบมันต้องตักขายอ่ะ ลงชั้นสองครั้งแรกครับผมลงชั้นสองครั้งแรกนะ มาดูครับผมว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับบ่อนี้นะผมนะ นี่ คือแบบมันพื้นที่กว้างเนาะท่านผู้ชมก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะ นี่เออเปิดไฟนี่ สว่างนะเห็น มองเห็นแล้วมองเห็นแล้วทำงานได้แบบดีขึ้นแล้วนะผมนะมองเห็นแล้ว นี่ ไปเอาอึบอึบงัดงัดโอเค นี่ทำไมผมรู้สึกว่าผมขับรถไม่ค่อยนี่วะ ขับรถไม่ค่อยออกเลยอ่ะวิดีโอนี้ สงสัยไม่ได้ขับนานหรือเปล่า อุ้ย นี่ผมเราช่วงสุดบูมเลยนะ ช่วงสุดบูมเลยนะครับท่านผู้ชม ปึ๊บ นี่ครับผม ไปพี่ดันกันยาวๆครับผมจกกันยาวๆครับ นี่ปึ๊บ นี่ครับผม โหรถอย่างช้า รถช้ามากนะท่านผู้ชม รถช้าหรือว่าแบบ อะไรวะ น่าจะต้องส่งรถเข้าซ่อมอยู่นั่นนี่ ผมคิดว่าอาจจะต้องส่งรถเข้าซ่อมนั่น ไปครับปึ๊บ จวงไปครับเพื่อ โอเคนี่ ปึ๊บให้สุดบูมนะสุดบูมสุดบูมเออ ไปครับ โหมุมแรกนี่ผมว่าน่าจะใช้เวลานานอยู่นะนี่ เพราะว่าแบบโอ้โหกว้างมากนะท่านผู้ชมแล้วบางทีรถแบบ ขนาดผมว่าเอาคันใหญ่สุดมาแล้วนะนี่ แบบว่าคือมันกว้างมากนะ ส่วนตัวผมนะมองว่ามันคือแบบมันกว้างแบบกว้างเลยอะท่านผู้ชม นี่ครับผม ปึ๊บ ไปครับผมสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบคลิปลงแค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชม ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะผมนะ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่องของผมนะครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดติดโอ้ยโอ้ยโอ้ยแท็กยกเลยโอ้ยอือหือ แบบนี้รถก็พังหมดสิลูกพี่ เฮ้ยเฮ้ยแบบนี้พังหมด กระบะพังหมด เนี่ยผมสุดบูมมากนะ ชั้นสองเราก็ลงแบบสุดบูมนี่ครับผม ปึ๊บ ไปครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ